ตุ๊ด ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  อ่าวันนี้คลิปปี่แก้วครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่อง Hiroshi Exotic บอยก้านะกับช่วงนั่งเล่นในห้องงูนะครับท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้ถ้าถือฮุกแบบนี้ก็แน่นอนครับต้องเป็นงูที่อันตรายกว่าปล้องทองนั่นเองก็คือเจ้าปี่แก้วนั่นเองนะก็เป็นปี่แก้วที่ผม เก็บไว้นานแล้ว คือแบบ เลิกเลี้ยงงูแต่ว่ามันก็ยังอยากจะเก็บไว้สักตัวสองตัวก็เลยขอเก็บปี่แก้วไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะไปอยู่กับน้องณรนและเพราะว่าน้องเขา อ่าผมเคยให้ไปแล้วน้องเขาทำหลุดนะ น้องเขาทำหลุดก็เก็บขอขอเก็บของแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอามันลงมานะครับว่าวันนี้ก็จะมา บอกลากันสักเล็กน้อยนะก่อนที่จะไปอยู่บ้านใหม่ นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นกล่องเลี้ยงของเจ้าปี่แก้วใช่ไหมอันนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไซส์ของเขานะครับว่า ใหญ่ขนาดไหนนะ อืมก็ อยู่ไหนวะ โอ้ยเพิ่งลอกคราบซะด้วย ก็ดูคราบนะครับ แม่งยังใหญ่ <laughs> ยังใหญ่อะ โอเคเราต้องอึ๊บมา ใช้ความระมัดระวังนิดนึง นะตอนเปิดนะ อ่า นี่ครับเจอกับมือเลย ค่อนข้างจะเป็น อึ๊บขอนั่ง ปี่แก้วที่ตัวใหญ่พอสมควรเลย นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูน้องกันนะครับเดี๋ยวเราจะ ค่อน วันนี้นิ่งนะเนี่ยปกติไม่นิ่งขนาดนี้ นะก็กล่องเลี้ยงของผมก็นะตามสไตล์นะครับก็มีกิ่งไม้ให้มีขอนไม้นิดนึงนะครับเอาช่วยล็อกคราบ ก็มีไฮบล็อกสองอันนะก็รองพื้นด้วยกาบมะพร้าว นะครับรองพื้นด้วยกาบมะพร้าว ก็เป็นปี่แก้วที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับน่าจะ อ่า ไม่แปดสิบก็เก้าสิบเซนผมเดานะผมเดา อ่าถ้าเดาเพศผมว่าน่าจะเป็นอ่าตัวผู้นะครับดูดูท่านผู้ชมดูหางครับค่อนข้างหางเขาค่อนข้างอูมเลยทีเดียว ครับเห็นไหม ตรงช่องเปิดรวม ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะก็ณรนเขาน้องเขาก็มีแบบ อยากเพาะงูที่เป็นไข่บ้างนะครับก็มีทั้งเขียวพระอินทร์ที่ผมให้ไปแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นเอา นะ เช็คเพศด้วยนะณรนนะเสี่ยงตายกันหน่อยนึงครับอ่ะก็งูพันธุ์นี้มันก็อย่างที่เคยรู้กันนะครับมันมี story ของผมคือมัน ตัวอื่นนะตัวอื่นนี่ รอยแผลตรงนี้นะครับเย็บไปห้าเข็มนะครับ โดนปี่แก้วกัดงูพันธุ์นี้อันตรายมากนะครับแค่เสี้ยววินะครับก็สามารถทำให้อุ้ยขอโทษทีครับไม่โฟกัส สามารถทำให้คุณเป็นแผลเป็นได้ตลอดชีวิตเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยทั้งการจับงู ที่เข้าบ้านคนแล้วก็การจับงูในที่เลี้ยงนะครับ อันตรายมากเพราะว่างูพวกนี้มีสารในน้ำลายนะครับ ที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัวนะแล้วก็มีฟันพิเศษนะครับที่เหมาะกับการกรีดเนื้อพวกกบหรือคางคกอึ่งอ่าง นะ ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับผมนะคือถ้าโดนจุดสำคัญ ก็เจ็บได้นะครับ โอเคนะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะอยากฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็นี่นะ งูปี่แก้วนะครับผมขอบอกเลยว่าเป็นงูที่แรงเยอะโคตรๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะเทียบกับงูอื่นยังไงดีแต่ว่า คือด้วยความที่ว่าเป็นงูงูมันเป็นงูตัวไม่ไม่ยาวนะครับเป็นงูตัวตันจนเป็นงูทรงกระบอกนะครับมันสามารถดันได้รุนแรงมากนี่คือ อ่ากล่องนี้นะครับเป็นกล่องเนื้อแข็งนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกไม่ใช่กล่องนี้ถ้าใครจำได้พวกคลิปให้อาหารนะมันจะเป็นอีกกล่องหนึ่งซึ่งเป็นกล่องที่เนื้ออ่อนลงมานะครับนี่เป็นกล่องเนื้อแข็งนะครับเพื่อกันไม่ให้ไซส์งูไซส์ขนาดนี้นะครับออกไปได้ นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับงูพวกนี้ใน ยังมีแผลดันนะยังมีแผลดันกล่องอยู่นิดนึงนะเห็นไหม อ่า คือมันขี้ดันนะครับพวกนี้คือแบบเห็นจะๆเลยก็ไม่แปลกใจทำไมของนรนมัน <laughs> มันหลุดได้นะก็ ในคลิปมันอาจจะตัว เทาๆนะแต่ว่าที่จริงในในสีจริงๆมันคือสีมันสีมันค่อนข้างอ่อนเลยนะอ่าสีตัวมันค่อนข้างอ่อนเลยแต่ว่าในคลิปมัน มันมันถ่ายมาแล้วมันดูเทานะโอเคตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับนั่งยองๆนะจะได้เตรียมพร้อมนะครับขอเอาน้องออกมาไฟสักหน่อยสิ มันเป็นงูที่ ค่อนข้างจะก้าวร้าวเลยใช่ไหมนี่นะครับนี่คือท่าป้องกันตัวของ ปี่แก้วนะครับ เวลาโดนคุกคามนี่ เวลาเขาพุ่งกัดอันตรายมากนะครับ นี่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 เริ่มแล้วนะครับ นี่ นี่กระจายกูได้กวาดบ้านอีกแล้วนะ นี่นะครับ นี่คือท่าเตรียมพร้อมของปี่แก้วนะครับเมื่อมีอะไรมารบกวนเขาก็จะพุ่งฉกนี่ เป็นไงนี่ เป็นเป็นงูที่ผมบอกเลยนะถ้าพุ่งฉกนี่ค่อนข้างเร็วเลยนะ ใครบอกปี่แก้วไม่สู้นะครับสู้นะครับเมื่อจวนตัว นี่ครับ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ อือหือนี่นี่โอ้โหมันดูดูมันเอาหางตวัดเอาหางตวัดเป็นอนาคอนด้าหนึ่งเลย <laughs> นี่แน่ นี่เราจะมาดูน้องกันว่าน้องป้องกันตัวยังไงนี่ขนาดไม้นะครับขนาดฮุกมันยังกัดนะครับบอกไว้ก่อนมันไม่สนอะไรอยู่แล้วของงูพันนี้ นี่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  นี่นี่นี่ ขอใกล้อีกนิดนะครับแต่ต้องอยู่ในระยะปลอดภัยนะ ไม่งั้นมือแหกนะครับนี่ นี่ขนาดเป็น ฮุกนะเนี่ย ไหนอุ้ย ขอออกมาวัดหน่อยสิ ตัวก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ โอ้โห โคตรใหญ่อะ คือผมเคยมีตัวใหญ่กว่านี้นะ เคยมีตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่าขายไปแล้ว นะ ตัวนี้ก็ไซส์ กำลังน่าเล่นเลย เฮ้ย นี่ ก็สาระอีกอย่างนะครับ งูปีแก้วนะครับ เป็นงูที่ อ่า คอเขาคือเราไม่สามารถที่จะล็อกหัวได้นะครับ เขาจะสามารถบิดมากัดเราได้นะ ก็ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถจับคอได้ เต็มที่ก็คือจับหางนะครับ ถ้ามีฮุกก็ง่ายหน่อยนะ สาวๆตัว เป็นงูที่ energy ค่อนข้างสูงเลย ความไวก็ อยู่ในระดับใช้ได้เอ้ย อันนี้ต้องเล่นห่างๆนะครับ อันตรายนะ ต้องเล่นห่างๆ คืออย่างผมเนี่ยก็ไม่กล้านะ เดี๋ยวนี้เอาเอามือคว้า คือมือคว้านี่ต้องมีผ้ามีอะไรรองด้วยนะ ไม่งั้นแบบ กลัวแบบว่า เจ็บขึ้นมานี่ ไม่ฮานะครับเนี่ย อย่างหัวมันใกล้เนี่ยผมก็ไม่ฮาแล้วทีเนี้ย ว่ายังไงฮะ ดู energy ของเขา อุ๊ย เข้าไปใน นี่ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ หืม ตัวอย่างใหญ่ โอ้ยอย่า อย่าเข้าไปใกล้ยากันยุงนะ นี่แน่ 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 ก็คือ งูกินงูนะครับ ส่วนมากก็เลือกที่จะไม่กินมันนะครับ เพราะว่าเป็นงูที่อันตรายนะ งูกินงูส่วนมากก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงเจ้างูพันธุ์นี้ดีกว่า นะครับ ไม่ยุ่งกับงูพันธุ์นี้นะ พวกงูกินงู ไหนเอาเล่นอีกรอบสิ ขอลองเล่นอีกรอบสิ อยู่ไหน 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 นี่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  อุ๊ย ตั้งท่าแบบนี้ ท่าแบบนี้ สวยมากครับ อืม ขอลอง นี่ โอ้โห มันกัดยันฮุกอะ เออ นี่ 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 อือหือ สะบัด เป็นงูที่สะบัดเก่งมาก โอเค นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นเจ้าปีแก้วของผมนะครับ ที่จะเอาไปให้น้องณรนนะ ก็ขอให้น้องณรนโชคดีนะครับ ขอให้น้องณรนโชคดีกับเจ้าปีแก้วตัวนี้ด้วยนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ช่วงนั่งเล่นในห้องงูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ